เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีกุมนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ ใบแรกในอดีตของคุณ ก็คือไพ่สี่เหรียญ อัศวินถือถ้วย The Fool Wheel of Fortune และก็ต่อมาด้วย 5 ดาบนั่นเองนะคะสำหรับในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมนั้นไพ่สี่เหรียญบอกให้รู้ว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างสิ่งไหนที่เป็นของคุณนะคะแม้ว่าจะเป็นสิ่งของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าความรักก็ตามชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหวงของอยู่พอสมควรนะใครที่จะมาหยิบมาจับมาเอาโดยพละการโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยชาวราศีกุมจะไม่ปลื้มมากๆเลยนะ รวมไปถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมก็มีหลายคนเช่นเดียวกันอาจจะเผลอไปคบหาดูใจกับคนที่แบบชอบกักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งๆที่เขาอาจจะมีคนคบคนคุยอยู่แล้วด้วยแต่ก็ยังกักชาวราศีกุมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นประมาณว่าชาวราศีกุมก็พยายามตีตัวออกห่างพยายามที่จะออกให้ห่างกับคนคนนี้ให้ได้มากที่สุดแต่เขาก็ยังตามตื้อตามหวงนะคะตาม กักความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ก็มีเช่นเดียวกันนะความสัมพันธ์แบบนี้ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Cup ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งนะคะที่มีความรักในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะเกิดจากการชาวราศีกุมได้มีการเดินทางนะความรักเกิดจากการเดินทางสมมุติว่าคุณอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะมีการเดินทางเกิดขึ้นแล้วได้มีโอกาสได้เจอกับคนที่แบบถูกใจกับคนรักของคุณจากการเดินทางอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะดูจากตัวไพ่นะคนรักคู่รักของชาวราศีกุมส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ต่างพื้นเพ นะต่างจังหวัดต่างประเทศกันก็ได้เป็นต้นนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Fool ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่รักอิสระมาก อันนี้โดยพื้นดวงของชาวราศีกุมเลยทุกคนรักความเป็นอิสระ ชอบความเสรีนะคะชอบความเจ้าสำราญนะชอบดนตรีเสียงเพลงชอบ entertain หรือชอบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไม่ชอบอะไรมาผูกมัดด้วยโดยเฉพาะกับคนที่แบบยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีกุมบางคนในอดีตที่ผ่านมายังไม่พร้อมที่จะผูกมัดยังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับใครแต่ว่าถ้ามีใครสักคนนะคะพยายามที่จะ commitment พยายามที่จะมาควบคุมชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกอึดอัดทันทีแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ยืดไม่ยาวแน่นอนนะ เป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบเดินทางชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดหูเปิดตาให้ตัวเองได้เห็นโลกใหม่ๆได้เห็นว่าผู้คนภายนอกเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะไม่ชอบอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมา Wheel of Fortune ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมนั้นนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่แบบดีนะคะใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรือเป็นอะไรเรื้อรังตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมนั้นมันจะเริ่มดีขึ้นหรือได้เจอหมอดีหรือยาดีนะแล้วก็รักษาถูกที่ถูกเวลาทำให้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสิ่งที่เป็น เรื้อรังมาแล้วของชาวราศีกุมนั้นดีวันดีคืนก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจารย์มองเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วชาวราศีกุมนะคะถ้าเกิดว่าในอดีตที่ผ่านมา ใครก็ตามเคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเคยทำให้คุณเสียใจนะคะไม่ว่าจะเคยนอกใจคุณไม่ว่าจะเคยทำให้คุณเสียใจทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมดหวังสิ้นหวังกับในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์อยากจะบอกว่า คุณไม่ต้องไปเอาคืนคุณไม่ต้องไปแก้แค้นอะไรทั้งสิ้นคุณแค่ทำตัวเองให้ดีแล้วก็รักสวยรักงามรักตัวเองให้ดีให้มากที่สุดนะคะแล้ววันหนึ่งพวกเขาเหล่านั้นนะคะเวรกรรมมีจริงนะคะนะอันนี้ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เขาก็ได้รับผลของเขาอย่างแน่นอนแล้ววันหนึ่งเขาจะรู้ว่า ขาดคนที่ดีที่สุดไปก็คือชาวราศีกุมนั่นเองฉันไม่น่าทิ้งคุณไปฉันไม่น่านอกใจคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบทำให้เขาคิดได้เองนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่5ดาบสำหรับไพ่ใบนี้ชาวราศีกุมในอดีตนั้นนะคะบางคนอาจจะเคยมีความรักความสัมพันธ์ที่แบบ toxic หรือความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ healthy นะอาจจะยกตัวอย่างก็ได้นะให้เห็นชัดๆก็คือเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะคือ เขาพยายามที่จะแนบแนมประชดประชันพยายามที่จะเอาชนะชาวราศีกุมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยความรักแบบนี้อาจารย์เรียกว่าความรักที่ toxic มากๆนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าไพ่ใบนี้มันก็ผ่านมาแล้วถือว่าเป็นอดีตที่ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าจดจำของชาวราศีกุมสักเท่าใดนักนะคะกับคนคนนี้นะแต่คุณรู้ไหมสิ่งที่เขาทำกับคุณในวันนั้นนะจนมาถึงในวันนี้เขารู้สึกผิดเขารู้สึกว่าเอ๊ะไม่น่าจะทำแบบนั้นกับชาวราศีกุมเลยไม่น่าที่จะแดกดันไม่น่าที่จะประชดประชันไม่น่าที่จะไปเอาชนะคุณเลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่ชาวราศีกุมเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะอันเนี้ยเพิ่งจะนึกเห็นคุณค่าของคุณได้ก็ต่อเมื่อแบบสายเกินไปแล้วอะนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีกุมส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินธาตุน้ำนะแล้วก็ชาวธาตุลมด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกุมนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนะคะ โอเค ไพ่ใบแรก2เหรียญ6เหรียญ The Lover 4ดาบ และก็ต่อมาด้วย8ไม้นั่นเองนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะสำหรับไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมนั้นบอกให้รู้ว่าเอ๊ะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางคู่นะเป็นความรักแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะเดี๋ยวกลับมาดีกันเดี๋ยวรักรักเลิกเลิกหรือแบบ on on off off อะไรก็แล้วแต่นะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบตัดบัวก็ยังเหลือใยอยู่ในนั้นนะมันตัดกันไม่ขาดเลยทีเดียวนะนั่นหมายความว่ามันต้องมีเรื่องอะไรนะคะที่ทำให้คุณสองคนนั้นตัดกันไม่ขาดแต่เรื่องใหญ่ๆที่อาจารย์มองเห็นจากตัวไพ่นะคะเหมือนมีเหรียญ2เหรียญวนไปวนมานั่นแสดงว่ามีเรื่องของผลประโยชน์หรือมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างเยอะจึงทำให้คุณกับเขานั้นค่อนข้างที่จะตัดกันไม่ค่อยขาดสักเท่าใดนักหรือบางคนอาจจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะค่าเทอมลูกค่าส่งเสียลูกค่าอยู่ค่ากินของลูกหรือค่าอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่ ในช่วงปัจจุบันอาจารย์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะชาวราศีกุมพยายามที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดนะก็ถือว่าแบบ ก็เหนื่อยอยู่พอสมควรหรือบางคนอาจจะมีการไปกู้ในระบบนะกู้ในระบบธนาคารสินเชื่อการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะซึ่งไพ่2ใบเนี่ยมันต่อกันเลยนะไพ่ใบนี้เป็นการกู้เงินในระบบแต่ไพ่ใบนี้นะ6เหรียญเป็นการกู้เงินนอกระบบนั่นหมายความว่าบางคนชาวราศีกุมนะคะอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเครดิตไม่ดีอาจจะ อยากไปแบบ กู้นอกระบบก็แล้วกันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มีแบบนี้เช่นเดียวกันนะแต่มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมด้วยนั่นเองนะแล้วในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะในความรักความสัมพันธ์มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นผู้ให้ให้ให้แล้วฝ่ายนั้นก็เป็นผู้รับรับรับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรักอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วยซ้ำไปทั้งความรักความหวังดีความเอาใจใส่และอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเป็นฝ่ายลับๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ความรักนั้นมันไม่ค่อยยุติธรรมมันไม่ค่อยแฟร์กับอีกฝ่ายหนึ่งสักเท่าใดนักนั่นเองนะและในช่วงนี้บางทีชาวราศีกุมมีการตกลงปรงใจอาจจะ รับรักกับใครสักคนหนึ่งอาจจะด้วยความสงสารอาจจะด้วยความดีของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้ 100% ที่ทำให้ชาวราศีกุมแบบเอ๊ะ ก็เห็นเขาดูแล take care ชาวราศีกุมดีมากๆมีความรักความหวังดีทั้งสนับสนุนในเรื่องความรักการเงินหรืออะไรต่างๆนานาจึงทำให้ชาวราศีกุมเห็นถึงความดีของเขาหรืออะไรประมาณนี้จึงมีการตกลงปรงใจกันไปนะคะประมาณนั้นก็ได้นะ ต่อมาเป็นไพ่ The Lover เป็นนักรักตัวยงเป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นรักสามเศร้าเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมี การเผื่อรักเผื่อเลือกหรือมีการคบหรือกับ เผื่อรักเอาไว้อะเผื่อเลิกกันกับคนนี้อาจจะมีตัวอื่นคนอื่นเป็นคนที่สแตนบายรออยู่แล้วจะได้ไม่ต้อง เสียใจหรือว่าผิดหวังกับความรักมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยความรักแบบนี้ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนะคะเป็นความรักที่ลุ่มหลงเป็นความรักที่อยู่ในกิเลสตัณหาเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความรักความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซงในความรักความสัมพันธ์นะบางทีความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนแต่เรื่องนี้น่าจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเข้ามาแทรกแซงความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ดาบใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมนั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้ไม่ว่าจะบล็อกเบอร์ Instagram Twitter Line หรือทุกช่องทางนะคะที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่า ในความรักบางทีมันทำให้เราเหนื่อยมันทำให้เรารู้สึกท้อนะคะจึงอยากที่จะกลับมารักษาตัวเองอยากที่จะห่างๆกันสักพักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณรู้ไหมเวลาที่ทำให้เราเหนื่อยเราห่างกันนานๆเนี่ยมันอาจจะพัฒนากลายไปเป็นเลิกกันแบบเงียบๆเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่สี่ดาบใบนี้นะ ต่อมาเป็นไพ่8ไม้ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์บางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะบางทีคุณอาจจะปุบปับฉับพลันนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือบางทีก็อาจจะดีๆกันอยู่แต่ก็อาจจะเป็นแบบทะเลาะกันซะอย่างนั้นนะคะยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือเอาไว้ด้วยก็แล้วกันทุกรูปแบบเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะมีเรื่องให้คุณเซอร์ไพรส์บางทีเขาอาจจะปุบปับ เดินทางมาหาคุณหรือมาเยี่ยมคุณโดยกระทันหันเลยก็ได้นะคะนี่ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยแต่สำหรับใครที่แบบ แอบนอกใจแอบอยู่กับคนอื่นอยู่ในช่วงเวลาที่ห่างกันหรือบางคนไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะกลับมาจากที่ทำงานเร็วกว่าอะไรเงี้ยมาถึงห้องแล้วอาจจะมา เจอแบบว่าอยู่กับคนอื่นนะคะอยู่กับมือที่3หรืออะไรเงี้ยอาจจะทำให้ความลับแบบ แตกหรืออาจจะทำให้ความรักครั้งนี้มันแบบ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันได้นะคะแต่สำหรับใครที่รักเดียวใจเดียวอ่ะไพ่ใบนี้มันอาจจะไม่แบบเกิดขึ้นกระทันหันแทบหัวใจวายแบบนี้หรอกนะคะ นะโอเคอันนี้ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกุมส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะราศีเมถุนราศีธาตุลมและราศีธาตุไฟค่ะ ต่อมานะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะก็คือในเดือนพฤษภาคม ว่าชาว ราศีกุมจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนะคะ โอเคมาดูที่ไพ่ใบแรก The Fool Justice The Magician The Hierophant แล้วก็ต่อมาด้วย7ดาบนั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกเลย The Fool อย่างที่อาจารย์บอกนะถ้าชาวราศีกุมคนใดที่อายุยังน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยคุณยังรักสนุกยังรักความเจ้าสำราญยังรักการเดินทางไม่ชอบการผูกมัดหรือนะคะถ้าเกิดว่ามีความรักความสัมพันธ์แล้วชาวราศีกุมโดนแฟนบังคับโดนแฟนควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหรือพยายามที่จะ Control ทุกอย่างในชีวิตคุณอะไรเงี้ยความรักแบบนี้ไปกันได้ยากมากๆกับชาวราศีกุมเพราะว่าพื้นดวงของชาวราศีกุมเป็นคนที่รักอิสระเสรีมากๆยิ่งคุณรักชาวราศีกุมมากแค่ไหนคุณควรที่จะให้อิสระกับเขามากที่สุดนั่นจะยิ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยืดยาวมากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาเป็นไพ่จัสสิกใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากดูจากตัวไพ่นะอาจารย์เห็นว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆเป็นคนที่มีความแฟร์อยู่ในความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่ใช้เหตุผลในเรื่องความรักบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ใช้เหตุผลในเรื่องความรักบางทีมันอาจจะอธิบายไม่ได้อะไรเงี้ยนะบางราศีอาจจะใช้ความรู้สึกล้วนๆในความรักความสัมพันธ์แต่ชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่ชอบใช้เหตุผลในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันฉันรักคนนี้ฉันก็มีเหตุผลของฉันนะบางราศี แค่เพียงฉันรู้สึกรักฉันรู้สึกชอบแค่นี้เองนะแต่ชาวราศีกุมนั้นค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลเป็นคนที่มีการวางแผนเป็นคนที่มีการแบบ ทำอะไรมีขั้นมีตอนพอสมควรถึงแม้ชาวราศีกุมนั้นจะเป็นคนที่รักอิสระมากก็ตามนะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะไปเอาเปรียบคนรักหรือไม่อยากที่จะให้คนรักนั้นมาเอาเปรียบคุณเช่นเดียวกันนะโดยเฉพาะในเรื่องของความนอกใจความไม่ซื่อสัตย์เนี่ยชาวราศีกุมจะเกลียดมากๆต่อมาเป็นไพ่ The Magician สำหรับไพ่ใบนี้จริงๆแล้วชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมมากๆเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีคล่องแคล่วว่องไวนะคะในช่วงนี้คุณจะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะแล้วในเรื่องของความรู้ความสามารถชาวราศีกุมบางคนนะจบจากอีกสาขาหนึ่งแต่ได้ไปทำงานอีกสาขาหนึ่งนั่นหมายความว่าคุณมีความรู้ความสามารถหลายด้านรอบตัวด้วยกันนะและไพ่ใบนี้ The Magician หมายถึงลางสังหรณ์ Sixth Sense ของชาวราศีกุมนั้นแม่นยำมากๆด้วยนะโดยเฉพาะคนที่แบบ มีแฟนหรือคนรักเป็นชาวราศีกุมอย่านอกลู่นอกทางหรืออย่าไป มีมือที่3หรืออะไรนะเพราะว่าเขาจะรู้แล้วก็จับสังเกตได้เป็นอย่างดีนะลางสังหรณ์ Sixth Sense แม่นยำมากๆด้วยนะคะแล้วในช่วงนี้ชาวราศีกุมนะคะคือบางคนเนี่ยชอบดูดวงชอบในแนวแบบ สิ่งที่อธิบายได้ยากนะโหราศาสตร์หรือตัวเลขเป็นศาสตร์ที่แบบลึกลับอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีกุมจะชอบแล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้ด้วยแล้วก็ถ้าเรียนรู้มากๆชาวราศีกุมอาจจะแตกฉานและอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็น หมอดูหรือโหราศาสตร์ที่เก่งมากๆคนหนึ่งได้เลยทีเดียว ต่อมาเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่สังฆราชนะคะหรือเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีกุมอยู่ในช่วงนี้นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยคุ้มครองชาวราศีกุมอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไปบนบานศาลกล่าว ไปขอพร ไปนั่งสมาธิ หรือมี การเช่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือไม่ทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะคะแล้วชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆนะแล้วก็น่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาหรือบางคนอาจจะเป็นไลฟ์โค้ชหรือบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คนที่ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะมากๆกับชาวราศีกุมในช่วงนี้นั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ อาจารย์อยากจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีกุมอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือบางคนอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะค่อนข้างที่จะมีการศึกษาดีการศึกษาสูงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์อะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันต่อมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีกุมนั้นนะคือบางทีคุณอาจจะได้เจอกับคนคนนี้นะคุณอาจจะไม่อยากที่จะเจอเขาไม่อยากที่จะอะไรต่างๆนานาแต่อาจารย์รู้สึกว่าโดยเฉพาะคนโสดชาวราศีกุมควรที่จะ เตือนชาวราศีกุมคนที่โสดไว้เลยนะว่าจะมีโอกาสเจอหรือคบกับคนคนนี้นะ ข้อสังเกตนะข้อที่1คือเขาเป็นบางทีเขาอาจจะดูแล take care พูดจาหวานหูต่อหน้าคุณเป็นคนที่แบบโหเขาทำไมดีขนาดนี้เขาทำไมพูดจาดีเขาทำไม take care ฉันดีขนาดนี้อย่าเพิ่งหลงละเลออย่าเพิ่งหลงเสน่ห์เขานะคะขอให้ดูเบื้องหน้าแล้วก็มาดูเบื้องหลังของเขาด้วยนะเบื้องหลังของเขาบางทีเขาอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนหลายคนแล้วทีนี้นะคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่เขาคบหาดูใจด้วยคนคนนี้เป็นคนที่กระล่อนปิ้นป้อนตอแหล จับไม่ได้ไล่ไม่ทันถ้าไม่มีหลักฐานมาจำนนเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับทันทีอะไรอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันและระวังในเรื่องของผลงานของชาวราศีกุมนะคะในช่วงนี้จะมีคนมาขโมยผลงานหรือขโมยสิ่งที่เป็นความคิดไอเดียของชาวราศีกุมไปเป็นไอเดียของเขาได้นะและในเรื่องของความอิจฉาริษยาโดนใส่ร้ายป้ายสีชาวราศีกุมก็อาจจะมีการโดนแบบนี้ด้วยเพราะว่าคุณทำอะไรก็ดีก็เด่นไปหมดนะคะเป็นคนที่เก่งเพียบพร้อมไปหมดจึงมีคนนั้นคอยอิจฉาริษยาคอยใส่ร้ายอยากจะให้คุณรู้สึกแบบ ต่ำต้อยลงอยากให้คุณรู้สึกแบบ เขาเรียกเครียดไม่สบายใจแต่จริงๆแล้วชาวราศีกุมเป็นราศีที่เป็นนักเลงมากๆนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยนะมีดาวเสาร์เข้ามาด้วยมีดาวราหูมีดาวมฤตยูมาด้วยควบคุมทั้ง3ดาวเลยนั่นหมายความว่า ใครจะมาทำให้กระทบกระเทือนจิตใจชาวราศีกุมนั้นค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะเป็นคนที่ใจนักเลงอยู่พอสมควรนะใครที่จะเป็นศัตรูกับชาวราศีกุมก็ควรที่จะคิดให้ดีๆก่อน โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีตุลนะราศี พฤษภนะคะราศีธาตุลม อาจจะมีราศีธาตุน้ำเข้ามาด้วยนะ นิดนึงไม่เยอะ ต่อมาเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีกุมก็แล้วกันนะคะว่า จะมีอะไรเตือนคุณบ้างนะ Temperance The Emperor แล้วก็ต่อมาด้วย9ดาบนั่นเองสำหรับไพ่ Temperance ชาวราศีกุมนะใบนี้บอกให้รู้ว่าบางคนอาจจะเคย คบหาดูใจกับชาวราศีธนูนะหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะลิ้นพันกันและไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าเอ๊ะคุณมีโอกาสที่จะได้ มีการโยกย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่เช่นเดียวกันนะมีเกณฑ์มีโอกาสเป็นไปได้เยอะเลยนะแล้วบางคนที่ทำธุรกิจทำงานเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนการติดต่อสื่อสารหรือแม้กระทั่งโลกออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่มีโลก2ใบอาจารย์บอกเลยค่อนข้างที่จะทำให้คุณลำบากใจอยู่พอสมควรนะสับสนกังวลใจกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกอยู่พอสมควรนะคะกับไพ่2ถ้วยนี้แต่ถ้าใครมีรักเดียวใจเดียวไพ่ใบนี้ไม่ใช่ปัญหาของคุณอย่างแน่นอนเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ The Emperor ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือผู้หญิงชาวราศีกุมนะคะในช่วงนี้อาจารย์ว่ามีเกณฑ์เลยนะร้อยละ 70% ได้นะคะที่มีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมอยู่ในตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าชาวราศีกุมผู้หญิงด้วยซ้ำไป นะเขามีความรู้ความสามารถบางทีเขาอาจจะมีความแนะนำบางทีเขาอาจจะมีการจู้จี้จุกจิกในชีวิตคุณไปบ้างนะแต่ตีความหมายไปในทางที่ดีคือเขาหวังดีกับคุณเขาอยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จหรืออะไรต่างๆนานาเขาอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนคุณแล้วก็อายุมากกว่าคุณด้วยอะไรเงี้ยเขาอยากจะเห็นคุณนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยด้วยความหวังดีนะคะอย่าตีความหมายไปในทางแบบจู้จี้จุกจิกหรือวุ่นวายกับชีวิตคุณเกินไปเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นไปได้ว่าเป็นชาติเดียวกันกับคุณหรือเป็นผู้ชายประเทศเดียวกันกับคุณนั่นแหละนะแต่เขาค่อนข้างที่จะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างน่าเกรงขามนะยกตัวอย่างเช่นเป็นทหารตำรวจนะคะข้าราชการเป็นนักการเมืองอะไรเงี้ยเป็นต้นนะต่อมาผู้ชายชาวราศีกุมใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่น่าเกรงขามนั่งอยู่นิ่งๆหน้านิ่งๆเนี่ยคนก็น่าเกรงขามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยความที่คุณเป็นคนไต่เต้าเป็นคนทะเยอทะยานเป็นคนที่ทำทุกอย่างจนมีทุกวันนี้ด้วยตัวของคุณเองด้วยลำแข้งด้วยสองมือของคุณเองนะจึงทำให้คุณนั้นเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะแล้วก็ถ้ามีครอบครัวหรือคนรักอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากที่จะเป็น เหมือนช้างเท้าหน้าเป็นคนที่แบบเป็น leader เป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็น moment ที่คุณสามารถที่จะใช้ power ที่จะดูแลแล้วก็ปกครองคนที่คุณรักได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะ แต่ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้น่ะเกี่ยวกับต่างชาติแบบชัดเจนมากๆนะ ต่อมาเป็นไพ่9ดาบใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเอ๊ะชาวราศีกุมมันมีเรื่องให้คุณแบบรบกวนในการนอนบางทีอาจจะคุณทำให้คุณนั้นนอนไม่หลับจิตตกวิตกกังวลนะคะบางคนมีความเครียดในเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะเก็บไข้ได้ป่วยหรือมีปัญหาในเรื่องของโรคประจำตัวอะไรเงี้ยจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นค่อนข้างเครียดค่อนข้างที่จะ มีความกังวลนะคะทำให้คุณนอนไม่หลับจิตตกวิตกกังวลได้ง่ายในช่วงนี้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยก็แล้วกันเพราะว่ามันอาจจะส่งผลไปในเรื่องของ ปัญหาสุขภาพตานะคะหรือปัญหาในเรื่องของปวดหัวไมเกรนบ่อยๆในช่วงนี้ของชาวราศีกุมก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ